Rezshot พาไปดูชนะขึ้น Top Four หงส์สุดมั่นหวังขย้ำบอร์นมัธ หลังผ่านศึกแดงเดือดมาโดยชัยชนะท่วมท้นต่อกันกับพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบหก โอกาสดีสู่แชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลจะเล่นคู่แรกของคืนวันเสาร์บุกเยือนบ๊วยของตารางอย่างบอร์นมัธซึ่งจะทำได้ไหมลุ้นกันหนึ่งทุ่มครึ่ง เฮดทูเฮดแม้คู่นี้จะห่างหายกันเจอกันไปพักหนึ่งเนื่องจากเดอะเชอรี่ตกชั้นไปถึง สอง ปีเต็ม แต่นัดล่าสุดเมื่อช่วงต้นซีซั่นถ้าจำกันได้เป็นเราที่อัดอั้นถล่มไม่เลี้ยงไป เก้าศูนย์ ก่อนอื่นมาเช็คสภาพความพร้อมของสองทีมกันเริ่มจากบอร์นมัธเจ้าถิ่นพวกเขาจะช่วยใช้งานนักเตะถึง หกราย ประกอบด้วยลอยเคลลี่กัปตันทีม มาคัส ทาเวเนีย จูเนียร์ สตานิสลาส มาติอัสวียา อิเลียซาบานยี และเดวิดบรูคส่วนตัวหลักอย่างเจฟเฟอร์สันเลอมา และฮาเมตาโอเล่ที่ต้องรอเช็คฟิตคาดว่าจะพร้อมลงสนามทั้งคู่ลิเวอร์พูลทีมเยือนจะยังขาดแน่ๆสองตัว ทั้งเตียโก้กันตาลา และคาวิแลมซีที่ต้องเฝ้าลงหมอต่อด้านโจโกเมสนั้นหายเจ็บกลับมาซ้อมได้แล้ว นอกจากนี้ข่าวดีอีกอย่างคือสื่อในบ้านเกิดของลุยดีอาร์สรายงานว่าเจ้าตัวอาจพอมีชื่อในเกมนี้เลย คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง บอร์นมัธของเกลลี่โอนิลมาในแผน ห้า สี่ หนึ่ง เนโตเป็นผู้รักษาประตู ปราการหลัง ห้า คนและจะขวาไปซ้ายใช้อดัมสมิธ คริสเมพแฮม แจ็คสตีเฟน มาโกสเซเนซี และจอร์แดนเซมูลา เจฟเฟอร์สันเลอมาฟิตทัน ยืนกลางคู่กับฟิลิปบิลลิง โดยมีดังโกออตตาลา และฮาเมตาโอเลสร้างสรรค์โอกาสให้หน้าเป้าอย่างโดมินิกโซลานกี ฝั่งลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปป์ยังคงยึดชุดเดิมจากเกมถล่มแมนยู เจ็ดศูนย์ มาในระบบเกม สี่ สาม สาม อลิสันเบเกอร์เฝ้าเสา อีบูโกนาเต้ยืนเซนเตอร์คู่เฟอร์กิลฟันไดขนาบข้างโดยแบ็กสองฝั่งอย่างเทนอาร์โนและแอนดรูโรเบอร์สัน ฮาวีเอเลียที่เล่นดีได้รับโอกาสต่อโดยเล่นเป็นสามมิดฟิลด์รวมกับฟาบินโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ในขณะที่เกมรุกโคดีกักโปเป็น false nine คอยปั่นเกมสนับสนุนสองดาวยิงอย่างโมซาลาและดาวินนูนเยส ว่ากันถึงรูปเกมและสกอร์ที่คาดนัดก่อนแดงเดือดว่าสำคัญแล้วใช่ไหมเกมนี้มันยิ่งกว่านั้นเยอะเพราะทุกอย่างที่ทำมาตลอดในเดือนที่ผ่านมาจะสำเร็จจนไปแตะ top four ได้หรือเปล่าก็วัดกันที่จุดนี้แหละซึ่งมันก็ไม่ง่ายซะด้วยไม่ต้องเจอกับทีมบ๊วยที่ลุ้นหนีตกชั้นอย่างบอร์นมัธพวกเขาทำให้เห็นแล้วว่าขนาดอาร์เซนอลจ่าฝูงยังต้องลำบากแค่ไหนกว่าจะได้สามแต้มรูปเกมคิดว่าลิเวอร์พูลที่มั่นใจกว่าจะเดินหน้าบุกหวังเอาประตูเร็วเพื่อเก็บผลส่วนบอร์นมัธเองก็ไม่มีทางเลือกมากนักหนึ่งแต้มก็เพียงพอน่าจะมาแพ็ครถบัสในแดนและใช้ตัวจี๊ดๆรอสวนสุดท้ายเชื่อว่าด้วยปัญหาแนวรับที่เสียประตูเยอะจะทำให้เจ้าบ้านต้านไม่อยู่โดนหงแดงบุกมากระโชกถึงถิ่นสี่ประตูต่อศูนย์ และนี่คือ KOPNEWS ปรีวิวถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ